ครับอยู่กับช่อง ฮาร์ดดิส family นะครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปกันดีกว่า เป็นวาดรูปตัวนี้นะครับ สเกียร์ สเกียร์ ไม่รู้อ่านถูกไหม จะเป็นตัวอย่างนี้นะ จะมาวาดรูปกัน โอเคครับ เราจะมาวาดรูปไอ้ตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นั่นเอง แสงจ้าเนี่ย เออ นี่ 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 ลักษณะตัวประมาณนี้เลย จะระบายสีด้วย โคตรยากเลย งั้น EP นี้เราจะแค่วาดกันก่อนนะ EP หน้าจะมาระบายสีกัน เออ เอาตัวไหนดีวะ ก็เอาตัวนี้แหละ เอา มันชื่ออะไรนะ S เออ ก็ไม่รู้นะครับ มันคือตัวกระบอก เออ กระบอกไม้ไผ่ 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 ไผ่จริงๆ อะ เออ ครับ ครับผม เสียงแม่ผมไม่เป็นไรหรอก โอ้ย มันค่อนข้างทุลักทุเลหน่อย เพราะผมวาดไม่ค่อยเก่งอะ ทีนี้ผมลองไปฝึกวาดมาไว้แล้วนะ ซึ่งแน่นอนว่าร่วง ไม่รอดอะ ไม่รอด โอเค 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 ผมได้แค่หินนะ หิน หินนะ หิน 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 เฮ้ย อย่าเพิ่ง เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอเค อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วเราก็ต้องวาดมันขึ้นมา เริ่มเห็นยัง เริ่มเห็นยัง เริ่มเห็นความขี้เหร่ยัง พูดแล้วเนี่ย กระบอกมันจะมีตรงนี้เป็นรอยตัดเส้นเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆ กับบวมๆ หน่อย ตรงนั้นก็จะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ลุ้นว่ะ ไปวาดเองลุ้นเอง อันนี้ประมาณนี้แหละ ดูกัน โอเค ผมงงว่านึกว่าอะไรอัดคลิป ผมวาดได้ประมาณนี้แหละ เบียบแทบไม่ได้เลย ผมจะไม่ให้ดูแบบนะ เออ เดี๋ยวผมจะรีบวาดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองพื้นที่โทรศัพท์ เออ ยังไง เออเนาะ มันก็ต้องเปลืองอะ อัดยังไงมันก็ต้องเปลือง แต่เป็นคนดูทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าปุ๊บมันก็จะ โอ้ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ โอ้ยไม่ได้เลย วาดใหม่นะ โอเคครับผมขอวาดใหม่ดีกว่าวาดใหม่แล้วขอเปลี่ยนตัวด้วยแป๊บนึงนะครับ โอ้โอ้กดผิดอาจจะมีมือบังโอเคผมจะวาดใหม่แต่ผมจะวาดเป็นตัวนี้ เออนี่ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้เป็นรูปของตัวนี้เนี่ย มันเป็นรูปของไอตัวอะไรนะ อะไรนี่แหละผมโหลดเกมนี้มาเล่นอยู่อะ ผมเคยโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับเกม นั่นแหละแพนอะไรนั่นแหละ ขอจะไม่ค่อยคุยนะเพราะว่า มันจะใช้สมาธิประมาณนึงเลย ผมไม่สามารถออกแบบเองได้นะ ถ้ายอดไวถึง20จะลอง วาดอันอื่นไอติม วาดแบบนี้แหละแต่เป็นแนวไอติมอะ คือมันจะคล้ายๆกับไอติมโคนเอออย่างนั้น ผมว่าได้นะผมชนะด้วยซ้ำอะ โอเค ผมได้อยู่ได้อยู่มันก็ว่าได้ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ครับ โอเคมันก็อยู่ปกติเลย งั้นก็เป็นตรงเนี้ย เฮ้ยลุ้นลุ้นน่ะ เพราะว่า ฐานมันยังไม่ได้เลย ว่ามันลุ้นมากเลยอะท่านผู้ชมอะ แต่มันก็ไม่ใช่ทำไม่ได้นะ เขาจะคำว่าลุ้น ลุ้นก็คือลุ้นเลยอะ คือไอ้รูปเนี้ยก็คือถ้าวาดไม่ได้ก็ต้อง เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งอะ ซึ่งมันเปลืองอยู่แล้วอะครับ เปลืองก็ทำแต่ก็อยากทำ เคยเห็นไหมคน มันเปลืองนู่นนี่ แต่มันก็อยากทำเคยเห็นไหม โอ้ยแล้วนี้มันก็ต้องวนกลับไปใช่ไหม โลตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไม่ได้มั้งครับ ชื่อผมก็คือมันพอได้แหละมันก็ไม่ได้สวยเลยเลย อย่าลืมเรามียังลบนะลบได้นะ ผมได้แค่กี่มันอะแต่ยังไม่ได้เลยกี่มันจะไม่มีวันสวยถ้าผมยังไม่วาดหน้ามันนะ แตกต่างกับต้นฉบับอยู่ เดี๋ยวผมเอายังลบก่อน เฮ้ย เฮ้ย ลบมีไหมถ้าไม่มีจบ มีไหมยางลบอ่ะ
อะไร
หายางลบแม่
เอ้ยยางลบอยู่ตรงไหนวะ
อาเจอละโชคดีมากคนยางลบไม่มี <laughs> แต่เรายังมีตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแค่วาดเล่นๆ เราไม่ได้วาดไปเก่งกับใคร แต่ก็ลุ้นอยู่แหละเราทำได้นะ โอ้โห มันน่าจะไม่ค่อยสวยอ่ะ จริงมีตัวหนึ่งแต่หาไม่เจออ่ะ ผมเคยลองวาดมาแล้วอะเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ถ้า EP ต่อไปมีอาจจะให้ดู อาจจะให้ดูเพราะว่า ไอ้นั่นมันอยู่ที่ร้านเลยอ่ะอันนี้อยู่ที่บ้านอ่ะกับร้านกับบ้านนะผมจะเริ่มไม่ค่อยตั้งใจเละมันเละมากเลยตรงเนี้ยหรือต้องมีดวงตาก่อนดวงตาอันเข้ม <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยมีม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 เออ มีมตาแล้วมันก็พอดีขึ้นหน่อยนะ ดีดดีดเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กับเวรนะได้อยู่กับไปแล้วเออเออรีบๆหน่อยเลย คลิปหน้าระบายสีอันอื่นนะครับ เอาเร็วเนี่ยไอคลิปนี้ระบายคลิปหน้าระบายสีอันอื่นนะจริงๆไอ้ตุกกระปองนั่นน่ะจริงๆผมทำได้นะเว้ยแต่แค่เนี้ยมันอยู่ที่บ้านใช่ไหมมันเลยไม่ได้มันได้ยากขนาดนั้นเลยมันใจคือไม่ได้ไม่ได้สภาพ คุณอยากเห็นยังอยากเห็นกันยังมาหนึ่ง สองสามคดี ตัวอะไรเนี่ยอ่ะ อ่ะนี่สภาพมันเป็นเงี้ยเดเบลเป็นอย่างเงี้ย เหมือนไหมเหมือนมากเลยเนาะปีกอบมันเหมือนไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายแต่ระบายสีดีมาก ระบายสีเป็นไงวะ